สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่นอกสถานที่นะคะ ตอนนี้น้องดานะคะ อยู่ที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ คือที่หาดใหญ่นะคะ วันนี้นะคะน้องดานำรถด้านข้างนี้นะคะ คือตัวรุ่นแคปนะคะ Nextgen XL+ ค่ะ 2023 นะคะคันนี้นะคะตกแต่งรถเท่มากๆเลยนะคะ เป็นรถที่น้องดาขายดีมากๆด้วย น้องดามาส่งรถให้ถึงที่หาดใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็ลูกค้ากำลังรอรับรถนะคะ แต่เดี๋ยวน้องดาจะรีวิวนะคะ ชุดแต่งของตัวนี้ก่อนนะคะ ว่าตัวนี้ลูกค้าเลือกแต่งนะคะ ออกมาเท่และหล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่นปัจจุบันนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 700,000นะคะ แล้วก็ 9,000 บาทแล้วนะคะ แต่ตัวนี้นะคะน้องดามีโปรโมชั่นลด 110,000 บาทเหลือเพียง 599,000 บาทนะคะ หรือลูกค้าจะออกรถเริ่มต้นเนี่ยที่ 19,000 บาทก็ได้ หรือพร้อมชุดแต่งเต็มที่ 59,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันว่าการตกแต่งวันนี้เป็นอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกนะคะเป็นโปร 599 นะคะ แล้วก็ในชุดของตัวนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนหน้าของ Hamer นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะ ตัวยอดนิยมมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ตัดหมอกนะคะ แบบนี้นะคะ2ช่องนะคะตัวรถเนี่ยตัวนี้ชุดเนี่ยมีมาให้เลยนะคะ แล้วก็ห่วงโอเมก้านะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นของ Hamer นั่นเองค่ะนะคะสัญลักษณ์ที่แจ้งว่ารุ่นนี้เป็นตัวของ Hamer นะคะแล้วแบบนี้เลยนะคะ ชุดหน้าเหล็กแบบนี้เลยค่ะ เท่มากๆเลยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวห่วงนะคะ ด้านล่างนะคะ ไว้ยึดลากรถนะคะ หรือว่าตัวนี้จะใช้งานยึดติดกับคัสซีรถได้เลยนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าแรปเตอร์ทรง V6 นะคะ เป็นกระจังหน้าที่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์ FORD สีดำตัดกับขอบสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้รถดูลงตัวและดูเท่นะคะ ไฟด้านบนนะคะ LED นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น LED นะคะทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะคะ ในการ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถลูกค้านะคะ สกู๊ปด้านบนค่ะ มาพร้อมกับสกู๊ปทรงฟิตขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสกู๊ปเนี่ย ลูกค้านะคะทำสีตัวเดียวกับตัวรถคือสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ตัดสีดำด้านแล้วก็เลือกโลโก้มามัสแตงสีแดงเพื่อเข้ากับตัวรถที่เป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ รถก็ออกมาดูลงตัวเท่มากๆด้วยนะคะ มาต่อกันด้านข้างครอบกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบกระจังหน้าสีดำล้วนให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ โคมไฟนะคะ ชุด LED นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฟ LED โปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีลูกแก้วด้านในนะคะ ที่เป็นสีแดงลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็เป็นตัวทรงสี่เหลี่ยมด้านในแบบนี้พร้อมกับตัว LED ไฟ C-cam นะคะ ตัวนี้เป็นแบบไฟวิ่งนะคะ เวลาเราเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ ไฟก็จะวิ่งแบบนี้ หรือเปิดไฟเลี้ยวรถไฟรถก็จะเลี้ยวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ในชุดแคมเปญอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างถัดกันมานะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบหมุดนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ยึดจ่อกับตัวรถนะคะ แล้วก็รองรับเข้ากับตัวในส่วนตัวกันชนหน้าของ Hummer ด้วยนะคะ ล้อแม็กคันนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นลายมาเวลนั่นเองค่ะ เป็นล้อแม็กออฟโรดนะคะ ตัวนี้เป็นลายมาเวลคลิปแดงค่ะ เป็นที่ยอดฮิตยอดนิยมมากๆ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์ AT3 สเปค 265/60 R16 นะคะ ตัวนี้ค่ะ พร้อมกับตัวด้านข้างที่แจ้งว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นตัวรุ่นเทอร์โบเดี่ยว คือตัวรุ่น 2.0 นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์เป็น 2.0 แรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะคะ ลายติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้ลูกค้าแบบเลือกลายนะคะ ไม่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคำว่า Ford ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ ครอบตัวนี้นะคะกันรอยขีดข่วนนะคะ ตัวนี้ก็กันรอยขีดข่วนได้ดีเล็บนะคะต่างๆนะคะ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้เรามีมาให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นไฟเลี้ยวแบบปรับอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ พับเก็บแบบพับเก็บมือแล้วไฮไลท์ด้านบนเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นตัวชุดถาดของตัว Hummer นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดที่เราสามารถวางสัมภาระนะคะ วางของเนี่ยได้เลยด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวดาจะมาทำให้ดูนะคะว่าเวลาที่ไฟนะคะ เราจะมีกุญแจรีโมทแยกออกมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ มันจะมีปุ่ม on นะคะ แบบนี้ที่ลูกค้าเห็นนี่คือน้องดาเปิดปุ่ม on ของตัวถาดท้ายด้านบนที่เป็นของ Hummer แล้วนะคะ1รอบนะคะ ตัวนี้เป็นตัว off คือปิดนะคะ แล้วก็มันจะมี step อีก step หนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น step แบบนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากอีก step หนึ่งเป็น step แบบนี้ค่ะ กระพริบ นะคะถี่ๆเร็วๆแบบนี้นะคะ ก็เท่แล้วก็ดูหล่อมากๆด้วยนะคะ ลูกค้า เวลาที่เรา off เราก็กด off ปิดแบบนี้ได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เรียบง่ายแล้วก็ดูหล่อดูเท่ดุดันมากๆคันนี้ที่ขับมานะคะที่จากกรุงเทพมาสงขลาเนี่ยคนมองตลอดทางเลยนะคะ แล้วก็ภายในของตัวรถนะคะ เป็น Open Cab ที่ขายดีนะคะ ก็จะเปิดห้องผู้โดยสารด้านในแบบนี้ได้นะคะเบาะหนังด้านในเป็นเบาะหนังแคบค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ลูกค้านะคะก็เดินด้ายทำเป็นเบาะหนังแทนแล้วก็เดินด้ายสีแดงพร้อมกับปักคำว่า Next Gen Ranger ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ ไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมกับปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ หัวเกียร์ขับง่ายมากๆนะคะคันนี้ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ ออโต้ให้แล้วนะคะ พร้อมกับตัวที่เปิดปิดไฟตัดหมอกอันนี้นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านจอหน้าจอด้านหลังดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว อันนี้นะคะ เรามีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม on off นะคะ ตัวนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ กระจกตัวจอกลางตรงนี้นะคะ ก็เป็นขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Auto นะคะ แบบไร้สายนะคะ แล้วก็เสียบสายนะคะ รองรับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ มีระบบ Ford Pass นะคะ เพื่อติดตามรถนะคะ แล้วก็Sync 4A มีมาให้แล้วด้วยนะคะ ในตัวรุ่นนี้คอนโซลเป็นแบบหรูหราแบบใหม่เท่นะคะ ตัดด้วยกับสีที่เป็นเทาดำแบบ เขาเรียกว่าเทาแลมโบนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันต่อเลยนะคะ ภายในก็ครบถ้วนน่าใช้งานมาก ๆ แบบนี้ ด้านหลัง roll bar เหล็กค่ะ ตัวนี้ติดเป็นของ Outlander นะคะ ก็คือเป็นทรง GT นะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะยึดติดกับสัมภาระนะคะ ค่อนข้างได้ดีมากๆด้วยนะคะ ไม่ต้องยึดเจาะกับตัวรถแล้ว เพราะเรามีขอบ liner มาให้ ไฟท้ายครอบไฟท้ายมีมาให้ติดตั้งเพิ่มเติมเรียบร้อยค่ะกันชนท้ายเป็นของ Outlander นะคะ เป็นตัวทรงเหล็กนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าเช่นกันนะคะ 2 ห่วงนะคะ เป็นสีแดงพร้อมกับตัวไฟ2ป้ายทะเบียนสติกเกอร์ด้านท้ายพร้อมกับปักคำว่า ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ด้านในเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย รอบๆคันคันนี้นะคะ แล้วก็ดูหล่อมากๆด้วย ข้อถังน้ำมันนะคะ ติดตั้งเพิ่มให้น้ำมันนะคะของเราเนี่ยก็เติมน้ำมันได้ถึง 80 ลิตรนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ อันนี้ห้องฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็ดูกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้แล้วขนาดเป็นตัวแคปยังออกมาแต่งได้หล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้ามีแต่งหลายรูปแบบเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ รถนะคะตัวแคปนะคะ หรือทุกรุ่นเลยที่ว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าน้องดาเนี่ยจองแคปเข้ามาเยอะๆมากๆเลยนะคะ จาก YouTube นะคะ ก็สามารถดูคลิปตัวนี้นะคะ เป็นตัวอย่างได้นะคะ ว่าสนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกการตกแต่งได้เลยนะคะแล้วก็ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเนี่ยน้องดานำรถมาส่งให้ถึงที่นะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก FC น้องดานะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาในการรีวิวรถทุกคันให้กับลูกค้าดูด้วยนะคะแล้วก็จะไปส่งรถให้กับลูกค้านะคะ ที่เป็น FC น้องดาทุกคนให้ถึงบ้านเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ